ลายาจามิสังมังคลายาจามิสังมังคลายาจามิขอให้ผู้นำมาเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงขอให้ผู้นำไปสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
ท้องไม่ได้จ้างหยอดเลยบ้าน
อา
โอ้เป็นเหล็กเลยนะครับ ทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับบนฐานนะครับเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
สังแน่นอน ขอทีมงาน จงสุข สาม สองหนึ่งไป สุดยอดครับ
เนียนเลย หมายถึงว่าเนียนเลย
สังมังคลายาจามิ
เนียนเลย เฮ้ยเบรกป้อม
ขอเจริญรุ่งเรืองกับผู้นำมาและผู้นำไป
พ่อแว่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 
สุดยอดเลย
ข้อนี้บ่บ่บ่อย่างงามมันคือเทียไปสุดๆเลยข้อมัน
นะโมทนา ตาเอ้ย เสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิสังมังคลายาจามิขอให้ผู้นำมาเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงขอให้ผู้นำไปสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
ท้องไม่ได้จ้างหยอดเลยบ้าน
อายุวันโน
โอ้เป็นเหล็กเลยนะครับ
พลัง เอาหน้าหนานะ
แล้วท้องไอ้กูวัดทุกก้อน
แต่ผู้ชมครับแข็งรู้แต่บนไฟ โคตรเราเขา ทางคนเลยนะครับ เอาได้วางได้ รอหัว
ถอยในหลังในนะครับทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
หางเบา วาดหางเกินปืนปืนไปสามร้อยตรง ไปโยกวัดเลยของมึงกันนะ ครับ ครับตอนนี้ เบิ่งมา เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนนะครับ เขาเป็นคนที่ใจสูงมากๆนะครับ
พอดี ดีอยู่มันมันบ้างนะมันบ้างนะ
ว่างอยู่แต่มันยังบ่ทันเปิด
เออหน่อย
มันเปิดด้านออกแล้ว
ทางที่ว่างหางสูง
มันนอนอยู่แต่มันถึง
เพราะว่า
มันเปิดไปหัน
ตัวเลข ของหมู่บ้าน ช้างเผือกสี่สามห้า ต้องมือยี่สี่สามสามเขาตั้มน้อยครับศิลาสาธุสี่สองเจ็ดสองบัง รุ่นเบิกบางจะถามกลุ่มนี้ในบ่อนะครับ อ่า เป็นจังได ต้า กันไปนะครับ เอาคนที่โปรยไปตลอดนะครับเด้อ ความเบานี่เห็นเลยนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไป
แต่กี้มันแรงกูก็บอก
ร้อยหกสิบผ่านไป
ร้อยหกสิบผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
เออ
เบาเลยว่ะ
หลายครับ
ถอยห่างถอยห่างเลย เบาเบาดีๆเด้อ
ถ้ามันสภาพนี้ไอ้ว่าถ้าต่อตาเอ้ยเลยเบารุนแรง ท่านสภาพนี้เบิ่งเบิ่งรางวัลเลยนะครับ
กูย่านเว้ยเสียวจะรอเว้ยเนาะ ไม่ใช่เสียวว่ะ
เบิ่งรางวัลเลยนะครับ
กูย่านตัวเริ่มเบาขึ้นเย็นตัวเย็นตัวเขาลงนี่ ถ้าไม่เสียเวลาวะ
สองร้อยคะแนนผ่านไป
สองร้อยคะแนนผ่านไปนะครับสำหรับทีมงานต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นผู้สร้างสรรค์
เบาดีครับการเคลื่อนตัวตามลงมาเป็นจังได
อย่าเด้อเว้ย สงสัยเว้ย จะรอผลเว้ย
ไปจะเจอหลุดนะเว้ย
จะรอผลเว้ยนี่ละนี่ละนี่ละเว้ยเว้ยเว้ยน้อยอาทิตย์ อืม เบา โอ้ย โอ้ย
หางเอ้ย
จะรอมันได้เว้ยจะรอแห้ง จะรอจะรอเลย
วนแม่
มันวนอยู่
มาวนแล้วจะรออยู่ที่ว่าวนรอจะห่างนี่
ตอนนี้ สองร้อยหกสิบเดี๋ยวยังไง
แม่ม
สองร้อยหกสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
มันเดี๋ยวก่อนโทรมันแต่เย็นๆยังไงครับลุงอยู่
นี่
อีเบ้าคักเบ้าเนี่ยพี่
เฮ้ย
ตกเร็วๆแน่เว้ย
มา
สามร้อยเก้าพอแล้วเดี๋ยวหลายเลยเว้ยเกินหมู จะล่วงหน้าเลยเนี่ยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าแม่เข้ามาให้
มั่งกายโรตีดีไหม เน็ตแล้วเน็ตไปแล้วบัดโอ้ย
เรามันมันหมุนเราหมุนมันเหมือนเราเป็นจริง
เฮ็ดคือ
ครับ
เด้อโดน
อ่า
กาขาวล้วนครับ
โอ้นั่นดิ
ใช่
นี่ไม่ได้ตัวระดับด้วยกันนะครับเบิ้งไปครับ
อันนี้ของไฟนี่ ผ่าลงมา
ขามได้บอขามจ้างเบือกได้บอครับผม
โอ้ยเบาคักแท้
ไป
โอ้ยตายห่าแล้วเบาคักว่าในผมจริงเลย
ไปก่อน
โอ้
อืมโอ้
ก็ได้ออกหัวฐานแน่เพราะว่ามันเป็นของไฟรางวัลนะ
โอ้
กัน วัดไปน้ำ
มันคือหน่อยลง
ครับผม
หน่อยลงไหล
ออกหัวฐานเลยนะครับ
ครับ
มันใหญ่ของหัน
โอ้นี่ สามร้อยยี่สิบบ่ โอ้ยนี่ นี่ยังไฟไหม
สามร้อย
เบาดีอยู่แต่ว่า
มันบ้าไป มันเลยบ้า ไปได้ โอ้ พา ไป
ในตอนนี้เวลา
ไปมันก็เลยได้
เนี่ย อ่ะนี่ ได้อีกประมาณได้ได้หกสิบได้สามได้สี่ร้อยเศร้า ได้สี่ร้อยเศร้านี่ไฟเบาดีอยู่ อีกประมาณอีกห้าสิบวิประมาณหกสิบวิห้าสิบวิ
อืมเหนียวลงมาเลยเว้ย
เบาดี
ได้รางวัล เท่าไหร่
กินบรรทุกแผลเขาอ่ะ
แต่ว่าบ่หอดรางวัลบ่หอดบ่หอดชั่วโมงครับ ฟังเวลาก่อนตอนนี้ สามร้อยหกสิบผ่านไป
บายใจนะครับบายใจท่าน
โอ้เล่าหมุนเลย
ฮะ ลาด
เล่าหมุน
ไปไปลงโลกครับเพื่อน
เงียบแล้ว
จาก
โอ้ยสมยังเงียบลงมาเลยเว้ย เดี๋ยวมึงในกล่องอยู่เลย
แต่ที่เราบอก
มาเบิ่งรางวัลให้เพิ่นนำ
ของรางวัลเนี่ย
อยู่ในกรมยุค่า
เล่ามันเป็นแนว
เรามันก็ยังเหยียบนะฮะเลย
คือยังทอสองไงพี่มูล หมุน
ในมันสบายสิบห้าวิ
เออ
สิบวิ
คอยเคลื่อนคอยยกตรงเบาๆเงียบ จากปาก
ไปแล้วไปแล้วรับไปไม่ไป
ตามลงมา
เท่าไหร่
ท่านครับ ได้แค่นี้เอาแค่นี้นะครับ สี่ร้อย สามสิบเจ็ด